สวัสดีค่ะพี่เมย์กับลุงนินตอนนี้อยู่ที่วัด ป่าเจติยารามวัดโป่งงามนะคะ ตรงลานธรรมตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ตรงที่ลุงนินยืนแล้วก็พระอาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้
เป็นเงินของพวก FC ทั้งหมดเลย
เป็นบุญที่เรา ร่วมสร้างร่วมทอดกฐินกันนะคะ
กว้างเท่าไหร่ กว้างยาวเท่าไหร่
กว้างไอ้นี้14 เมตร
กว้าง 14 เมตร
ยาว 16 เมตรมั้ง
ยาว 16 เมตรค่ะ
เดี๋ยวจะมีพระประธาน
แล้วเดี๋ยวจะมีพระประธานตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นศาลาน้อยเนี่ยค่ะ
พระประธานสามองค์
พระประธาน 3 องค์
จะประดิษฐานในตรงนี้
พระธาตุอยู่ด้านหลังนู่นนะที่ทาสีไปแล้วอะ
พระธาตุอยู่ข้างหลังนะคะ
ที่ทาสีทั้งนั้นนะ
อันนี้คือเงิน FC ที่
ที่เราทอดกฐิน
เจ้ากฐินงวดที่แล้วอะ
ใช่ ตัวนี้ยอดเงินทั้งหมดที่สร้างนะคะ 31,500 แต่ยอดของเราเองยอดที่เราทอดกฐินนะ 29,000 แล้วทางวัดร่วมออก 2,500 ก็ชำระเรียบร้อย
และแรงงานก็ใช้แรงงานชาวบ้าน
แรงงานใช้แรงงานชาวบ้านค่ะ
เพื่อการก่อสร้าง
คือไม่มีช่าง
ไม่มีช่าง
ไม่ใช่
ของแรงชาวบ้านทำ
ไอ้ตรงศาลาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวหลวงพ่อทำต่อเนี่ยค่ะ จะมีปูนปั้นนะคะ เป็นต้นโพตรงที่สีฟ้าสีน้ำเงินนะคะ
เงินจะเป็นวาดภาพต้นโพ
วาดภาพต้นโพนะคะ
ต้น ประมาณ 3,000 นะก็ช่างประเมินราคาแล้ว
ค่ะใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็ได้นะคะประมา
ต้นโพทองนะเป็นสีทอง
ณ ต้นละ 3,000 ต้นสีทอง
ทองที่
เดี๋ยวพี่เมย์บอกบุญต่อ
การทำประโยชน์ใช้สอยอะไรบ้างครับ
หนึ่งเราจะสวดมนต์ข้ามปี
ช่วยสวดมนต์ข้ามปี
คือทำวัดเย็นตอนช่วงเข้าพรรษา
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมทุกอย่าง
กิจกรรมทุกอย่างทำที่ลานธรรม
เกี่ยวกับวัด
ทำที่นี่หมดเลย
สวดมนต์ข้ามปี
ทำบุญ
ทำบุญสรงน้ำพระธาตุก็ทำตรงนี้
ส่งน้ำพระธาตุก็ตรงเนี้ย
ทำบุญทุกอย่างอ่ะ
แล้ววันที่ 30 พฤษภา
ส่งน้ำพระธาตุ
สิ้นเดือนนี้นะคะ เราจะมีส่งน้ำพระธาตุค่ะ
มีส่งน้ำพระธาตุนะ
พระธาตุที่ทาสีที่ญาติโยมทาสี
ก็ ขอเชิญ FC เนาะ
ใช่ ขอเชิญ FC ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ทอดพระป่า
ค่ะ เดี๋ยวพี่เมย์กับลุงนินจะทอดผ้าป่าออนไลน์ค่ะ
ก็
ก็ตอนนี้มียอดตั้งต้นแล้วนะ
500
500 บาทมียอดตั้งต้นเรียบร้อย
ร้านวัสดุก่อสร้างกันแหละ
ร้านวัสดุก่อสร้างที่เราไปชำระ
เขาร่วมกันทำบุญ
เขาร่วมทำบุญค่ะ
อ๋อ
ครับ
ก็เลยเอาเป็นยอดตั้งต้น
ลูกสาว
เดี๋ยวเราจะทำบุญร่วมกันนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดพี่เมย์แจ้งอีกทีนึงนะคะ
ตรงเสานี่จะทำเป็นลายไทยสีขาวๆเลยนะ
ค่ะ ตรงเสาจะเป็นลายไทย
จะปั้นเป็นลายไทย จะดูดีหน่อย
ยังไม่เสร็จดีนะคะ เสร็จก็ตรงนี้ค่ะ
ยังไม่เสร็จ
เสร็จตรงที่เป็นลานธรรมนี่แหละ กิจกรรมทั้งหมด
ตรงที่เทปูน
<laughs>
ตรงไอ้แท่นแก้วเขาเรียกว่าแท่นแก้วยังที่พระประธานนั่งยังไม่เสร็จ
รอที่แท่นแก้วตรงนี้ ใครสนใจร่วมทำบุญก็แจ้งพี่เมย์ได้เลยนะ
ก็จะมีนกยุงนะลำแพน 2-3 ชั้นเนี่ยเป็นนกยุง
แล้วก็วิหารตรงนี้เป็นวิหารเดิมเรานะคะ เราบูรณะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มี
พญานาค
มีนาค มีพญานาค หน้าต่างก็จะทำใหม่หมดเลยนะคะเนี่ย
ตั้งทำใหม่หมดเลยเดี๋ยวไปถ่ายที่ทำเสร็จด้วยก็ได้ละฝั่งนู้น
คือตอนนี้มันก็ชำรุดเยอะเนาะ
ใช่ มันชำรุดไปตามกาลเวลามันน่ะ
เพราะวัดนี้ก็ กี่ปีไม่ทราบนะ
400 กว่าปีแล้ว
400 กว่าปี
วัดเนี่ย400 กว่าปีแล้วค่ะ
400 กว่าปีแล้ว
แต่ได้ตั้งเป็นวัดแค่10 กว่าปีเมื่อก่อนมันล้างมา
เราไปหลบแดดกันดีกว่า
ล้างมาทั้งหมดก็400
มันล้าง
กว่าปี
300 กว่าปีอะล้างอะ
มันล้างมา300 กว่าปีเนาะ พระธาตุก็เป็นพระธาตุเก่าเลยนะคะสมัยก่อนจะเป็นกองดินนะ
อันนี้คือ สร้างครอบของเก่า
ใช่ค่ะ
ถ้าตัวนี้นะ สร้างครอบ
พระธาตุเดิมก็อยู่ด้านล่าง
อันนี้ก็โมดิฟายเมื่อก่อนมันเป็นฝาใช่ไหม
ใช่
ทุบทิ้งหมดทำเป็นศาลา
ตรงนี้แต่ก่อนเป็นที่เก็
เก็บของ
บของ เราก็ทุบทิ้งหมดแล้วก็กลายเป็นศาลาไป
ได้ศาลาใหม่หลังหนึ่ง
ได้ศาลา ศาลาก็อยู่ฝั่งขวามือนะคะ พระธาตุอยู่ตรงนี้
ไปถ่ายตรงสีก็ได้แล้วใครจะเป็นเจ้าภาพสีตอนนี้ทาสีขาวรอบพระธาตุ
อ๋อ
ก่อนส่งน้ำเนี่ย
ค่ะ
ก็ มีทาสี
มีทาสี
ที่ด่วนเนี่ยคือทาสี
รอบพระธาตุนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ตอนนี
ก็ร่วมกันทำบุญ้ได้
เทวดานางฟ้าก็ทาสีไปแล้ว
ธาตุก็เสร็จแล้ว
แต่ยัง
พระธาตุก็เสร็จแล้ว
ไม่สมบูรณ์
มันยังไม่สมบูรณ์
แต่ครั้งรั้วรอบสีขาวสีน้ำเงินเสร็จแล้ว
มีตรงนี้ สีน้ำเงินเสร็จแล้วนะคะรั้วเหลือตรงนี้ค่ะ
เหลือแต่สีขาว
เหลือแต่สีขาวรอบเลย
รอบทิศสี่ด้านสามด้าน
คือตอนแรกบอก
<laughs>
FC ด้วยว่า ที่จะสร้างเป็นวิหารนะคือ เงินเราไม่พอ
เราเลยบูรณะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าต้องใช้กี่ล้านนะครับอาจารย์
ตัวเก่า โอ้ 4-5 ล้านโน่น
4-5 ล้านนี้เท่ากฐินมันก็ได้ประมาณหลักแสนนะครับไม่พอก็เลยมาสร้างลานธรรมปฏิบัติธรรมทำกิจกรรมทำบุญต่างๆดีกว่าอาจารย์ว่างี้
ค่ะ เราก็ได้เป็นลานธรรมมา
ครับเพราะหลวงพ่อก็ว่างี้เนาะ
อืม
ก็ดีครับ
ที่ผ่านมาเราก็ทอดพระป่าตรงนี้นะกับกิจกรรมตรงนี้
ครับตรงทัพป่าเดี๋ยวทัพป่าตรงนี้ครับ
ค่ะ
แล้ว
วิหารก็เราจะบูรณะอันเก่า
อันเก่าให้เป็นใหม่
ให้มันสมบูรณ์
คือทำหน้าต่างทำพญานาคใหม่หมดเลย
วิหารนู้นคือว่าไทยใหญ่ท่านสร้างใช่ไหมครับ
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่มาสร้างไว้ครับโอ้หลายสิบปีแล้วครับ
แล้วก็ช่วยกันบูรณะเนาะ
ช่วยกันบูรณะ
ก็ที่วันที่28ไทยใหญ่ก็พระป่ามาได้30,000 กว่าแล้ว
อ๋อ
ไทยใหญ่
ตรงนี้ข้างหลัง
จะเป็นพระนอน
ข้างหลังจะเป็นพระนอนนะคะ
สร้างเดี๋ยวไปยืนดูได้ จะสร้างจะทำเป็นพระนอนยาวยาวตามนี้
เนี่ยค่ะ พระนอนจะอยู่ตรงนี้
แล้วก็นอนแล้วก็เท้ามอง
มองพระธาตุ
ดูพระธาตุ
พระนอนนะครับ
พระนอนปางนอน
เดี๋ยว หลวงพ่อจะสร้าง พระนอนตรงนี้
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำบุญด้วยกัน
มองดูพระธาตุนะคนที่เข้ามาก็อาจจะได้
<laughs>
ไหว้พระประธานไหว้พระนอนไหว้พระธาตุด้วย
นางฟ้าก็ทาสีหมดแล้ว
พระนอนก็วันเกิดวันอังคาร
ใช่ พระนอนวันเกิดวันอังคารพอดีเลย
หลวงเม
พระนอนจะอยู่ตรงนี้นะคะ
หลวงพ่อเกิดวันพุธ
<laughs> ลุงนิ้งก็เกิดวันพุธ
ปางป่าอะไรไม่มี
ไปอะไร
<laughs>
นอนหัวอยู่นี่ มันจะมีหมอก
ส่วนโรงครัวกับศาลาที่เราร่วมทำบุญก็อยู่ทางนู้น
ไปถ่ายป้ายเลยก็ได้ป้ายมีชื่อมีอยู่
วัดก็
โรงครัวก็อยู่ริมนู้นค่ะ ก็ยังได้ใช้งาน
กำลังพัฒนานะครับวัดเนาะ
เนี่ยค่ะวัดกำลังพัฒนา วันที่30นี้นะคะ30พฤษภาเราจะสรงน้ำพระธาตุ
พระธาตุที่ FC
ที่ทาสีกัน
ทาสีน่ะ ฝั่งนั้นน่ะ ยังชื่อยังมีอยู่เราไปถ่ายชื่อเลย
เป็นประเพณีประจำปีอะค่ะเราจะมีประเพณีสรงน้ำพระธาตุกันนะคะ
จำปี
แล้วก็ศาลาที่ FC ร่วมกันสร้างครับ
ศาลาตรงนี้เราก็ร่วมกันสร้างมาแล้ว
อันนี้คือทำบุญช่วงเข้าพรรษา
ลงควาย
แล้วก็นุ่นโรงครัวค่ะ
โรงครัวอยู่นู่นเนาะ
โรงครัวก็ยังได้ใช้งานต่อเนื่องนะคะ
ใช้ตลอดไม่ใช่ต่อเนื่อง
<laughs>
ใช้ตลอดนะครับใช้ตลอด
ใช้ตลอดค่ะ
ต่อเนื่องด้วย
ลงควานฮะก็เป็นของ FC ทั้งหมดเราดูป้ายไปถ่ายป้ายใกล้ๆกันแล้วป้ายใหญ่ๆ มีทุกบาททุกสตางค์
เนี่ยถ่ายนี่ไม่ต้องถ่ายในชื่อหรอก ก็ได้ประมาณนี้ครับ ได้หลังคาได้พื้น
ได้หลังคาได้พื้นนะคะ
แต่ลงครัว ได้ทั้งหลังเลยบอก
แล้วก็โรงครัวเนี่ยค่ะ
บัวไปถ่ายใกล้ๆ
ทุกอย่างหลวงพ่อเขาจะ เขียนชื่อให้หมดเนาะ
ถ่าย FC ลงครัวเขาได้ฝ่าย FC เนี่ย
<laughs>
ของ FC เลย คุณธนิรัตน์จะขายตรงป้ายใหญ่ๆเลย
ถ่ายตรงนี้ไหม ตรงนี้เลย
เนี่ยค่ะเป็นยอดเงินที่เราร่วมทำบุญกัน ลุงเอามือออก คณะผ้าป่า FC นำโดยคุณธนินรัตน์คุณเมธินีพุ่มเพชรยอดเรา 43,683 นะคะ
อันนี้คือแยกเป็น
แล้วก็
โรงครัวนะ
ใช่
ทาสีพระธาตุแล้วก็สร้าง
ศาลา
สร้างศาลา
ศาลา ได้3อย่าง
ได้3อย่างเลย
อย่างที่สี่ก็คือตอนนี้จะสร้างลานธรรม
แล้วก็ลานธรรม
อย่างที่ 4ก็คือลานธรรมตรงนี้ครับตรงเมื่อสักครู่เนี่ย
วัดกำลังพัฒนานะคะเป็นวัดเล็กๆของประจำหมู่บ้าน
วัดกลางทุ่ง
วัดกลางทุ่งเลยค่ะวัด
วัดกลางทุ่ง
รอบไม่มีบ้านนะ
เพราะหลวงพ่อก็ มาเป็นเจ้าวาดที่นี่
<laughs>
ก็พยายามจะ
นะ
ปรับปรุงบูรณะ ฟื้นฟูขึ้นมานะครับ
นี่หน้าต่างที่ทำใหม่